จัดไปอีกหนึ่งชุดครับพี่น้องกับกรงนกกระทาสองชั้นครับผม ชุดนี้สามารถที่จะใส่นกได้ร้อยตัวนะครับผมมีระบบน้ำอัตโนมัติให้เรียบร้อยนะครับเป็นตัว nipple นะครับผมแล้วก็ มีถังใส่น้ำให้เรียบร้อยนะฮะ มีวาล์วปิดเปิดนะครับแล้วก็มีลูกลอยด้านในนะครับผม จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะ ไปต่อเข้ากับระบบประปาที่บ้านก็เรียบร้อยก็ไม่ต้องยุ่งเขาเลยนะฮะให้ระบบเขาทำงานเองนะครับผมพี่น้อง ชุดนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับผมนะฮะถาดไข่อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับส่วนความยาวเนี่ยจะอยู่ที่เมตรยี่นะครับผมนะสูงสองชั้นนะครับผมอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันครับผม มีรางอาหารให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องแล้วก็ลุงเก่งได้ตัดตาข่ายไว้ให้เรียบร้อยครับ ตาข่ายนี่เอาไว้ป้องกันอตอนที่ว่านกกินอาหารนะฮะตัวไหนที่หิวเขาก็ยังกินอยู่แต่ตัวไหนที่อิ่มเขาจะเขี่ยเล่นนะครับเราก็เอาตาข่ายตัวนี้ไปวางไว้บนอาหารนะฮะเอาอาหารใส่ด้านล่างนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ปิดไว้นะครับผมนะฮะป้องกันนกเขี่ยอาหารเล่นนะครับผมจะสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ก็โอเคครับชุดนี้นะฮะ พร้อมส่งครับผม ยาวเมตรยี่สิบครับ กว้างห้าสิบเซนห้าสิบเซนครับ ถาดไข่จะอยู่ที่เจ็ดสิบเซนครับผมมีระบบน้ำอัตโนมัติให้เรียบร้อยครับผมนะเป็นชุดทดลองเลี้ยงนะครับผมนะฮะเลี้ยงไว้ทานเองในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นกิจกรรมของครอบครัวได้นะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ